สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆน้องๆครับแล้วก็สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ ทั้งผู้ติดตามใหม่แล้วก็ผู้ติดตามเก่านะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมเช่นเดิมครับเจนรถดั้มซิ่งครับวันนี้มาดูเจ้า แอล สี่สิบ เฮ้ย สี่เจ็ดศูนย์แปด ถอนมันครับ ว่า ดินแข็ง แบบนี้ว่าจะเป็นยังไงมาติดตามชมครับ บางท่านเราปูละได้รึงได้รึงครับอันนี้ไม่มีปูละได้รึงได้รึงครับสัตว์เพียวๆเลยนะครับ เรามาติดตามชมใกล้ๆครับ บางท่านกีทาได้รึงได้รึงดอกยาก ครับ ว่าจะเป็นอย่างที่เขาบอกไหมว่าได้รึงดอกยากไหม โอ้ ปรืดเลยบัด โอ้มือชนะเหรอ นี่คือแผลมัน มึงมึง มาดูครับต้องมีเทคนิคครับ นี้เอาคานล่างออกครับเพื่อจะได้กดดินแบบ แข็งได้นะครับแล้วก็ประกับ คานถอนใหม่อีกตั้งแบบจะจรูๆแบบ อันนี้ไม่หวั่นนะครับแม้จะถอนจะดินแข็งแค่ไหนก็สบายนะครับทำอย่างนี้ เบารถด้วยครับ มาดูครับ ต้องเอาคาน ล่างออกครับจะได้กดแบบ ไร้ขีดจำกัดนะ เมื่อเจอดินแข็งนี่ต้องทำอย่างนี้แหละ นะครับดูครับ ว่าจะฉลุยไหมการเอาไอ้นี่ออก บางท่านโอ้ได้รึงได้รึงด้อมเกอเตได้รึง นี่ครับต้องมีเทคนิค ดูอ่ะอันนี้เขาเอาคานล่างออกเลย ดูอ่ะไม่เห็นจะรึงตรงไหนเลยหนูขึ้นแบบพรวดเหมือนกันเลย โอ้โหแบบดูครับ นี่ขนาด ดินแข็งและแห้งครับดูว่าหอยตะลุงใบกระนุยกับปืนนะคะ ดูอ่ะฉลุยเลยเลย ทีนี้จะมาดูการถอนดินแข็ง รุนจิเกอร์บัดใดรุนจิเกอร์ตะเกะ ดูอ่ะไปฉลุยเลยครับ บางท่านนะดินแข็งนี่ถอนไม่ได้ครับมันจะยากนิดนึง อันนี้ดูอ่ะ อันนี้งัดทั้งรากทั้งโคนมาเลยครับ ครับ สูตรอันนี้สูตรดินแข็งเลยครับใช้ ตามตามมาเลยครับ ต้องชดคันล่างออกแล้วก็ตั้งพานใหม่นะ ที่ถอนใหม่ดูอ่ะอันนี้ใส่แบบมิดเลยไม่เห็นจะแข็งอะไรเลยพรุยมากเลย ดูอ่ะยกมาทั้งยวงนะครับ เนี่ยครับโอ้ นี่นี่สูตรสูตร เห็นไหมครับมาเป็นผืนเลยนะครับแบบนี้ อันนี้ขนาดดินแข็งมากนะ แบบ ขั้นไหนมาก็ว่าดินแข็งดินแข็งครับเจ้านี้ลุยเลยครับ ไร้ขอบเขตลุยเลยครับสบายบรือเลยครับ อันนี้ผ่านถอดเบอร์ยี่สิบสี่นะครับ จากโนสี่เจ็ดศูนย์แปดเบอร์ยี่สิบสี่พรผัน ดูว่าเงาวับเลยฐานนี้เงาวับผ่านการใช้งานมาแบบเงาวับ มาลุยต่อครับดินแข็งเด้อ จะอยู่ได้ไหมครับนี่อยู่ไม่ได้นะครับ พารู้จักการ เอาตัวรอดเลยครับต้องดูเหลี่ยมดูลายครับดูว่า ยกมาตั้งผืนเลยนะครับ สังเกตดูนะครับขนาดดินแข็งนะครับ นี่สมชายก็ยังถอนสบายมากเลย ดูอะ ไปแบบสบายบรือนะครับทั้งยวงทั้งรากมาหมดเลยนะครับ สูตรนี้รับประกันเลยครับเด๊ะๆ นี่แรงงานหกคันนะครับ เฮ้ย คนงาน หกท่าน มาชมต่อกันเลยเนี่ยดินแข็งนะครับมาดูดินแข็งว่าจะฉลุยไหมถ้าสูตรนี้ เอาคานล่างออกนะครับแล้วก็ตั้ง พานยกมาเอ้ยพานถอนใหม่แล้วก็นี่ ได้เลยนะครับสุดจัดเลยฟรีสไตล์อย่างนี้แหละ ไม่ต้องกลัวนะครับว่าจะดินแข็งไม่แข็งนี่ทำแบบนี้สบายนะครับดูอะ ถ้าไม่เอาคานล่างออกมันจะกระเดิดมันจะ จิ้มไม่ลึกไม่ได้นะครับอันนี้กวาดลานเลยครับขึ้นบนเลยเอ้ยเป็นไทยพรวนมัน แล้วก็เหมาะสำหรับ ยกหัวมันสะดวกครับถ้าอย่างนี้ บางท่านไม่เอาออกนี่ได้หมดบัตร อันนี้เรียกแต่สูตรใครสูตรมันเนอะบัตร นี่ครับ ดูว่าตั้งฉากของพลานทอนวะ ตั้งฉากแบบ สูงนิดนึงครับแล้วก็ กดกดลง นี่ครับดูแนวทางได้นะครับนี่ คันนี้ไม่หวงสูตรนะครับดู ตาดีได้ตาร้ายเสียครับดูมันจะง่ายนะครับ แต่กว่าจะได้พันมาจุดนี้ก็ยากเหมือนกันเลย ดูว่าไปช่วยเลยครับ เออมันไง ตัวละหอยตลุ่มมาหมอง มา อันนี้มาดูร่องขวางครับโอ้โหมันกันทีเดียวเลยคนขับอ่ะ เดี๋ยวสุดเดี๋ยวสุด คนขับนี่ เหยียบขาไม่ทันนะครับสุดสุดสุดร่องครับสุดร่องแล้วโอ้ ถ้าร่องยาวๆนี่คนนี่เก็บไม่ทันหรอก อันนี้อันนี้ร่องสั้น รถรถเลี้ยวไม่ทันตะเลิดตะเลิดตะเลิดร่องครับ เลี้ยวไม่ทันเลย คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงนี้ก่อนอืม เดี๋ยวคนทำงานเก็บมันจะมันไส้เอาอืม เลย
ไปกิโลนะ
นะ เดี๋ยวไปดูมันก่อน
หัวดี
ใช้ปุ๋ยอะไรเนาะนี่ ปุ๋ยเอ้ย ปุ๋ยอะไรครับ
ระเบิดราก
ระเบิดราก
ระเบิดหัว
เฮ้ย ระเบิดดินไม่เอา
ไม่เอาโอ้เยอะดูอะ
โอ้โห
สามกิโลไม่อยู่
สามกิโลไม่อยู่
นี่
อะไรนี่จะได้กี่ตันคิดว่าจะได้กี่ตันครับ สิบกว่าตันครับสิบกว่าตันนะครับ จะเอา โอ้สิบตัน เดี๋ยวมาปิดท้ายแบบร่องสวยๆยาวๆหรืออันเดียวเทสเล็ดเทสเล็ดก่อน ครับ นี่จากผลงาน สี่เจ็ดศูนย์แปด นะครับ ฉลุยมากครับดินแข็งไม่กลัวครับกลัวเก็บไม่ทันนะครับ มาแล้วครับสบายมากเลย โอ้ นี่ครับ ฉลุยครับนี่ขนาดดินแข็งยัง สบายเลยครับ ต้องมีเทคนิคนิดนึงนะครับผม แต่ถ้าไม่เอาคานล่างออกอาจจะ ไม่เข้าครับ คลิปนี้ฝากไว้เป็นเท่านี้ก่อนนะครับผม มาถ่ายสมชายได้ไหม นี่สมชายลุยยิ้มเตอร์ อ่า ขอบคุณครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับที่ติดตามรับชมนะครับผม คลิปนี้สวัสดีครับผมไปแล้ว